สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดยำครับ ยำใส่ตัน ซื้อไส้ตันมาหั่น เคิ่งโลพี่น้อง นี่ ไส้ตันเคิ่งโล เคิ่งโลก็ 200 ต้มให้เรียบร้อย แม่ง เนี่ยนี่ก็คันคักคันแน่แท้ โอ้ ใหญ่โพด ใหญ่ๆ นี่แหละ ตั้งโอครับ ปุ๊บ เขือเทศ เขือเทศในตู้เย็น
เขือเทศ
เขือเทศอยู่ข้างตู้เย็นเนี่ย ตรงนี้ นั่นแหละ หอมใหญ่จักหน่อย
อันนี้อะไรหมด
นั่นแหละ มะเขือเทศ
ดีว่าเครื่องเทศ
อ๋อ ได้ยินว่าเครื่องเทศ
นี่เดือดแล้วเนาะ
เดือดแล้ว แป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับ ยำ ปึ๊บ เขือเทศครับ อ๋อ สีสัน น้ำลายแตกพี่น้อง ยำไส้ตัน แซ่บๆ ซิมกันนะ ซิมกันเนี่ย ซิมกันพี่น้อง คำใหญ่ๆ กันนะ เอาเรื่อง โอเค พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยำใส่ตันเฮา ไปแซ่บๆ นำกันครับ